อ๋อเสียงจากเน็ต
มันเป็นมันเป็นเพลงจาก
อ๋อ
อ่า
เสียงแมงอี เสียงแมงกระชอน
แต่ยิ่งยิ่งเร่งเสียงดังยิ่งมายิ่งยิ่งมาเยอะ
หาหาหากินกลางคืน เยอะมากเลยนะเนี่ย
มองเห็นละ
ตอนนี้ปิดเสียงแล้วนะครับ
จ้าปิดไฟโอ้
ไหนมีอะไรมา
เงียบ
เงียบห้องเนาะเนาะ
ปิดเสียง
ปกติเปิดไฟนี้แต่ก่อนมันมา
เงียบเลยไม่มีแมงมาเลยเนาะ
แมงเลย ทันสมัยแล้วแมงทันสมัย
อ้าวแมงไม่มีแล้วตอนนี้หมด
มันกินแล้ว
อ้าวเปิดคืนเปิดคืน อ้าวเริ่มมายังยายเริ่มมายัง
มาแล้วหนูเริ่มมาแล้วอุ้ย
อ้าวมาเปิดปุ๊บมาปั๊บจริงๆ
มาจริงๆด้วย
เปิดปั๊บมาเลย
ก็เห็นกับตาแล้ว เห็นกับตาว่ามันมา
เปิดแล้วก็มาเลย
ใช้วิธี
แต่ก่อนมีแต่ไปเหยียบดินเหยียบโคลนเอา
อ๋อแต่สมัยแต่ก่อนต้องไปเหยียบดินเหยียบ
มาแต่ก่อนเนาะ
ไปย่ำ
โคลนเอา
ไปย่ำโคลน
ย่ำโคลน
ไปย่ำโคลนก่อน นี่เนี่ยเหรอเนี่ย
มองเลย
นี่เนี่ย
ได้ยินเขาว่าไอ้ใช้ไฟไอ้ไอ้ใช้เสียงของมันอ่ะมันจะดึงดูด
เรียกมาดัดแปลง
ไอ้
เรียกมาดัดแปลง
ดึงดูดไอ้เพื่อนมันมาเงี้ยได้ยินเสียงมันจะดึงดูดมา ผมก็เลยลอง
ใช้ฮอน
search หาเออ search หาในเน็ตแล้วก็เจอเสียงคือเสียงเขา จะมีอยู่ใน อ่าโฟร์แชร์ ล่าสุดเดือนมีนานี่แหละ ผมก็เลยโหลดลงแล้วก็ลองลองเอามาเปิดดูเปิดมาก็มาจริงมาเต็ม